ดาบเล่มนี้ จะปลิดชีพแกเอง พวกมันกล้าตัดสินว่าฉันมีความผิด ทั้งที่บาปของพวกมันหนักหนายิ่งกว่า กองเรือเซียงโจอันสูงส่ง ตกต่ำซะจนหน้าขัน <laughs> เฮ้ย จนกว่าบาปของพวกแกจะถูกชำระล้าง ความแค้นนี้ จะคอยตามล่าแก Honkai Star Rail